สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเอลุยแรกอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคนต้องบอกครับ ผ่านไปสองอาทิตย์ครับ เราหายหน้าหายตาไปสองอาทิตย์นะครับทุกคนเนื่องด้วยจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเป็นไข้หวัดครับทุกคนก็เลยไม่ได้มาถ่ายทำครับ พอฟื้นขึ้นมาครับคิดถึงครับทุกคนคิดถึง เอฟ ซี ทุกๆคนวันนี้เราก็เลย ขึ้นมาหน้าเขาหุบเต้านะครับทุกคน วันนี้ครับทุกคนผมจะมาพิสูจน์ดูครับว่า คำที่ชาวบ้านเขาเคยบอกเล่าไว้ครับว่าณช่วงเวลาเข้าพรรษาออกพรรษาครับ วันโกนวันพระครับทุกคน จะได้ยินเสียง คนลากตู้บนเขานะครับ แล้วก็จะมี กินเหมือนกับคนทำกับข้าวครับคั่วพริก คั่วหอมคั่วกระเทียมตั้งๆครับทุกคนซึ่งแน่นอนครับ เรื่องราวนี้ครับก็คือเป็นเรื่องราวของชาวเมืองลับแลนะครับทุกคน วันนี้ครับเราจะมานั่ง หน้าเขานะครับ ยันเที่ยงคืนนะทุกคนต้องบอกครับว่าแค่เที่ยงคืนพอ เราจะมานั่งครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินสำรวจบริเวณรอบๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ครับเขาเรียกกันว่าเป็นหุบเต้าครับเป็นหน้าหุบของเขาตองครับ ซึ่งมีประวัติเกี่ยวกับชาวเมืองลับแลเมื่อสมัยก่อนนะทุกคน คนหลายๆคนเชื่อว่าครับ หุบเต้านี้เป็นประตูทางเข้าแห่งเมืองลับแลนะทุกคน ดีไม่ดีครับเราอาจจะ พิสูจน์หรือว่าได้พบเจอกับชาวเมืองลับแลก็เป็นได้ครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้น ไปตั้งแคมป์ข้างบนนะทุกคนไปครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ต้องบอกนะว่าผมมากำลังเดินขึ้นเขานะครับทุกคน ดูครับ เริ่มสูงนะ เห็นไฟไหมครับทุกคน ต้องบอกครับว่าวิวดีมากๆโอเคตอนนี้ผมก็ต้อง เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ การที่โอ้โห ไม่สบายครับทุกคน ทำให้ร่างกายยังไม่ค่อยฟิตนะ การขึ้นเขาก็เลย ต้องเหนื่อยครับทุกคนดู สวยมาก โอ้ เหนื่อยเอาเรื่องครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมหาที่ตั้งแคมป์ก่อนดีกว่าครับทุกคน โอเคครับ
ไม่ติดหรอก
ครับทุกคนตอนนี้เรา ก็ให้น้องๆนะครับกำลังก่อไฟนะครับ จะดูครับว่า เด็กยุคใหม่ครับจะสามารถก่อไฟ ได้หรือเปล่าครับ อันนี้ใช้ไฟแช็กนะทุกคน
พี่ขอผมจุดไฟหน่อยดิ
ต้องดูครับว่า น้องๆจะก่อไฟได้หรือเปล่าครับ เอาละครับมาลุ้นกันครับ ตอนนี้ผมบอกก่อนนะครับต้องพยายามก่อให้ได้นะครับเพราะว่าจุดที่เราอยู่ครับเป็นจุดที่แบบว่าวิวดีมากๆครับ แต่ว่า ก็อาจจะมีอันตรายได้ครับเพราะว่า จุดที่เรายืนครับเป็นจุด ที่สัตว์ป่า ลงมานะครับก็คือ สุนัขจิ้งจอกครับทุกคน เพราะว่าผมเจอ ขี้ของสุนัขจิ้งจอกนะครับ อยู่บริเวณนี้ครับค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลงมาครับ อา อาจจะมากัดเราได้นะทุกคน เนี่ยแหละครับเราต้องรีบเร่งภารกิจ ให้ไวที่สุดครับทุกคน
อย่างเงี้ยครับ
ครับเรามาลุ้นดูครับว่า น้องๆจะคอติดกันหรือเปล่านะทุกคน เอาละครับเริ่มมีเปลวไฟขึ้นมาแล้วครับทุกคน ติดไหมครับ
ติดครับ
ติดครับ
โอเคครับ ต้องบอกนะทุกคน เป็นเด็กฝึกของเอลุยแรกนะครับต้องก่อไฟให้ติดครับทุกคน โอเคครับผมว่าไฟก็ น่าจะติดนะ โอเคครับทุกคน ครับทุกคน วันนี้ภารกิจของผมนะครับ โอลาน้อยออกที่ไหนเด็กๆวันใจทุกทีครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะโอลาน้อยออกนะครับทุกคนเราจะเล่นเกม เคาะมีดเรียกผีนะครับทุกคนจริงๆแล้วการเห็นผีนะครับทุกคนก็คือ ต้องอ่าเคาะชามนะครับเคาะชามเคาะจานนะครับตามทางสามแพร่งนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ ผมว่าเราไม่ต้องไปเลือกทางสามแพร่งหรอกครับ เราเคาะตรงจุดไหนก็ได้ครับเพราะว่าจุดที่เราอยู่คือจุดในป่านะทุกคน แน่นอนครับว่า ความศักดิ์สิทธิ์หรือความอาถรรพ์ในป่ามีแน่นอน โอ้ไฟ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาลาน้อยออกนะครับ เราจะจับคู่ ไปเคาะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วชามเราไม่มีหรอกทุกคน เรามีมีดครับกับฝักมีดนะที่พอที่จะเคาะเป็นเสียงได้นะครับทุกคน แต่ว่าผมต้องบอกก่อนครับการที่ว่าเราจะมาทำภารกิจแบบนี้ครับเราก็ต้องทำการไหว้เจ้าปู่ขอตองและ เจ้าแม่ เมืองลับแลก่อนนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำภารกิจกันเลยดีกว่าครับ ไป โอเคครับทุกคน เราจะทำการโอลาน้อยออกนะครับก็คือวันนี้เราจะจับ สองคนนะครับ คู่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งคู่มีสองคนนะทุกคน ก็น่าจะได้สองคู่ครับเดี๋ยววันนี้ผมเอลุยแรกจะเป็นตากล้องครับให้น้องๆเข้าไปพิสูจน์นะครับ เราจะเข้าไปเคาะ มีดนะครับเอามีดเคาะกับ ฝักนะครับก็คือจะเป็น สถานที่มืดๆหรือสถานที่น่ากลัวนะครับแล้วก็มาดูครับว่า จะมีใครพบเจอชาวเมืองลับแลกันหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวเราทำการจับคู่ก่อนอ่ะโอลาเลยครับ อ่าเอาละครับ โอเคครับทุกคนก็คือ
ไม่ได้เตรียมเลยครับ
จับคู่นะครับก็จะเป็นอ่า เจ้าฟาร์มนะครับคู่เจ้ากร แล้วก็เจ้าพีมนะครับคู่เจ้าซี
ไม่ได้
ขี้ขาดขี้ขาดอยู่กับขี้ขาดเลย
เราไม่ได้เตรียมด้วย
โอเคครับก็จะจับคู่กันไปนะครับ ดูครับว่าคู่ไหน จะแน่กว่ากันครับแล้วเราจะไปทำภารกิจก็คือ อ่าการเคาะเป็นเวลาสิบนาทีนะครับทุกคน
ทำไง
โอเคครับ ไปครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะมาตั้งไฟไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมาตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะให้ กรกับฟาร์มนะครับก็คือ จะมาทำการ เคาะนะครับ เรียกนะครับ เรียกเกี่ยวกับวิญญาณหรือว่าอ่าจะเป็นชาวเมืองลับแลก็ได้นะครับ ก็จะทำการเคาะเรียกเป็นเวลาสิบนาทีนะครับแล้วซึ่งตัวผมนะครับผมจะกลับไปที่แคมป์นะครับเพราะว่าตอนนี้เราห่าง ออกมาสักประมาณ สองสามร้อยเมตรนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งให้น้องทำภารกิจนะครับ โอเคครับ
ถ้ามีสิ่งลี้ลับให้ปรากฏตามเสียงนี้มาด้วย
ถ้ามีสิ่งลี้ลับให้มาปรากฏตัวให้เห็นด้วย
เอามีสิ่งลี้ลับให้ปรากฏตามเสียงนี้ด้วย
มึงได้ยินใช่ไหม
ได้ยินดิเสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
ไม่น่ามีแล้วมั้ง นกบินล่วงวะ
ไม่ใช่ต้นยัง
ของใครวะ
ไม่รู้อะ แล้วเมื่อกี้เลยล่วงวะ
เออเมื่อกี้เลยล่วงวะ
ต้นไม้ขยับเลย อะไรนะ ไอ้สาวตากู ผมขอพอแค่นี้นะครับ ไปดูคู่ที่สองนะครับ บ๊ายบาย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ มาทำภารกิจต่อนะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้าพีมกับเจ้าซีนะครับ คนหลอนโลกนะครับทุกคน ก็คือกลัวผีที่สุดในโลกทุกคน คิวนี้ครับ เราก็จะทิ้งเจ้าสองคนนี้เคาะมีดเรียก ชาวเมืองลับแลหรือว่าเรียก วิญญาณนะครับ ที่สิ่งสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ให้เข้ามาให้เจ้าสองคนนี้เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าภารกิจนี้ สองคนนี้ จะเจอเรื่องลี้ลับหรือเปล่าครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้เดี๋ยวผมก็จะไปเลยนะโอเคครับ เลย เล่นดิไปทำอะไรกันล่ะ
นั่งดิ
นั่ง
คอยมาตามเสียง คอยมาตามเสียง อุ้ยอุ้ย
เหี้ย
คอยมาตามเสียง คอยมาตามเสียง
เอาอะไรมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
คือดิ
มีอะไรเปล่าวะ
มันกวางไอ้เวน
ฮะ จะมีอะไรเปล่าวะ ไม่ใช่แหละ ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไปไปเถอะ
ไปไหนกันวะ เฮีย เอาแล้วไงพิมพ์ มีอะไรเปล่าวะ มีอะไรเปล่าวะ
อยู่กันสามคนเนาะ
เฮ้ย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ภารกิจของเราก็ทำเรียบร้อยหมด สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ อาจจะวิ่งมั่ง ลอกกันเองมั่ง ระแวงกันเองมั่งครับ ก็ทำให้เกิดการกลัวแล้วก็ เสี่ยงอะไรนิดหน่อยครับ ก็ตกใจ ก็ จบภารกิจไปได้ด้วยดีครับทุกคน ก็ต้องบอกครับสถานที่ตรงนี้สวยมากทุกคนดูข้างหลังผมเห็นไหมครับ ทะเลไฟนะในกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ว่า ภาพจริงๆสวยมากๆโอ้ควัน นะครับ จากที่ฝืนไข้ครับผมก็มาลุยกันเลยครับเรามาเข้าป่ากันเลย วันนี้ครับก็ มาดูครับสถานที่มาสำรวจครับตามคำ ล้ำลือ กันนะครับก็คือก็มาดูครับก็จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะ ก็คือน้องๆอาจจะกลัวกันไปเองนะครับ ทุนเดิมก็คือกลัวผีอยู่แล้วครับทุกคน ครับก็เรื่องเล่าชาวเมืองลับแลก็อย่างที่ผมเคยบอกครับก็เคยได้เล่าไปนะครับ ก็คือก็ อี พี นี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับเรามาชิวๆครับเรามา เหมือนปิกนิกครับมาปิกนิกพิสูจน์ เรื่องลี้ลับนะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมไม่เจอหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ไปยืนตรงนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องๆเขา เจออะไรหรือเปล่าต้องถามเจ้ากรเคสแรกครับเป็นไงครับที่ตกใจกัน เห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นครับได้ยินแต่เสียง
อ๋อก็เลยตกใจนะ
ใช่ครับ
เอาแล้วเจ้าซีกับเจ้าพีมล่ะครับ สองคนสองคนหลอน
รอดครับ
วิ่งทำไมครับ
ก็ก็ก็โดนทักว่ายิงกันสามคนเลยวิ่ง
<laughs> ตกใจตกใจครับ แล้ว กลัวไหมครับ
กลัวครับ
กลัว
ไม่กลัวเจ้าพีมไม่กลัวนะครับ เจ้าพีมไม่กลัวนะครับ
ตะกี้
เอฟ ซี ครับลองเข้าไปดูย้อนหลังนะครับว่าเจ้าพีมกลัวไม่กลัวนะครับลองเข้าไปดูทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้เที่ยงคืนแล้วครับ เราก็ จบเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เราจะไปลุยกระต๊อบกลางป่านะครับทุกคน ซึ่ง มีคำเล่าลือเหมือนกันนะเล่าลือ ล่ำลือ มีคำล่ำลือเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ากระต๊อบตรงนั้นครับก็จะเป็นกระต๊อบที่เขาเอาสารเก่าๆไปทิ้งครับ แต่ซึ่งเราอะเคยเข้าไปจุดตรงนั้นหนหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าเราไปตอนกลางวันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปบุกครับ กระต๊อบ ป่ากลางป่านะทุกคน โอเคครับ อี พี นี้ก็ฝากเพื่อนๆไปด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีม A ลุยแรกด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมไปก่อนครับบ๊ายบาย ทุกคนครับดูครับ ทะเลดาวสวยมากๆทุกคน ดูครับ เราเห็นทิวทัศน์ค่อนข้างไกลมากครับ ในกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าผมเชื่อว่า อ่าภาพจริงๆสวยมากๆครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ครับ กำลังที่ว่าจะปิดกล้องนะทุกคนอยู่ๆหมาก็หอนครับทุกคน หมาจากข้างล่างนะครับก็คือจะอยู่ทางหมู่บ้านด้านล่างนะครับ โอเค ไปครับ อ่ะลุยพวกเรานำ
ไป
ทางก็จะชันนะทุกคน ไปครับ
นี่ไงเดินตรงนี้เนี่ยมีช่องนะ แต่ต้องเดินนะ
ไม่ตามไม่เห็นเพื่อนเลย
ไอ้สีค่อยๆเดินนี่
มองไม่เห็น รองเท้ารองเท้ากินขา
เยี่ยมรองเท้า
ล่วงไปแล้ว
รองเท้ากินโค้ด
ทุกคน ทุลักทุเล
เอ้ยรองเท้ากู
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป ครับทุกคนตอนนี้เราก็ ลงมาถึงแล้วนะดูครับทุกคนดูดิ
ไม่เห็นอะไรเลยสีก็ไม่
สวยมาก
เออเพื่อนแม่ง
สวยมากครับทุกคนดูดู
อ่ะบีไอพิมพ์ใครจะใส่หมด
ไอ้ปลาสไลด์
น้ำกัดท้องเดี๋ยวพอไปนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเซาะนะทุกคน เป็นร่องลึกเลยครับ
เดี๋ยวมันก็บ้าง
เฮ้ยไข่เหยียบหลังเลยไข่เฮ้ยไข่เฮ้ย